สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ กับผมเช่นเดิมนะครับจ๊อซ ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันพฤหัสนี้ก็ผมหยิบยกมาสามคู่ซึ่งทั้งสามคู่ก็เป็นคู่ที่น่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับสามคู่นี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยครับ สรุปผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเริ่มจากตัวที่ผมได้ส่งให้สมาชิก วี วี ไอ พี ทาง ไลน์ นะครับ วี วี ไอ พี เมื่อวานจะมีสองตัวนะครับคู่แรกนะครับจะเป็น วี วี ไอ พี ที่หน้าช่องนะครับเป็นคู่ระหว่างยูเวนตุสกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้ผมเลือกลองยูเวนตุสไปที่ราคาครึ่งลูกนะครับคู่นี้จบ เก้าสิบ นาทีที่สกอร์ สองสอง วี วี ไอ พี ตัวแรกกินเต็มนะครับตัวที่สองครับเป็นตัวที่ผมได้กดบินส่งให้สมาชิกอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างวูฟกับแมนซิตี้นะครับคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่แมนซิตี้ราคาลูกครึ่งจบเกมนะครับเป็นแมนซิตี้บุกไปเอาชนะวูลแฮมป์ตันด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งยิงแบบถล่มทลายนะครับก็ วี วี ไอ พี คู่นี้กินเต็มอีกหนึ่งคู่นะครับก็ยินดีกับสมาชิก วี วี ไอ พี ท่านใดที่ตาม วี วี ไอ พี ทั้งสองตัวนะครับก็กินเต็มๆไปอีกหนึ่งวันนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการสมัครสมาชิก วี วี ไอ พี หรือว่าต้องการสอบถามเนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์และก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อสอบถามทัศนะตัว วี วี ไอ พี กันได้นะครับ ส่วนผลฟุตบอลหน้าช่องเมื่อวานนะครับผมได้วิเคราะห์ไว้ห้าคู่นะครับคู่แรกนะครับเป็นยูเวนตุสกับอินเตอร์จบเก้าสิบนาทีเสมอกันสองประตูต่อสองคู่นี้ผมเลือกลองยูเวนตุสกินเต็มไปนะครับก่อนที่อินเตอร์จะเอาชนะและคว้าแชมป์ไปได้ในที่สุดในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับคู่ที่สองครับเซบีย่ากับมายอร์ก้านะครับคู่นี้ผมเลือกลองไปที่มายอร์ก้าคู่นี้กินเต็มนะครับคู่ที่สามครับลีดกับเชลซี ผมเลือกลองไปที่ลีดนะครับคู่นี้เสียเต็มนะครับคู่ที่สี่ครับวัตฟอร์ดกับเอเวอร์ตันจบเกมเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ คู่นี้เสียเต็มนะครับและคู่ที่ห้าครับวูฟกับแมนซีนะครับคู่นี้ผมต่อไปที่แมนซีลูกครึ่งคู่ที่ห้ากินเต็มนะครับสรุปผลที่วิเคราะห์ไว้ห้าคู่เมื่อวานนะครับกินเต็มไปสามคู่แล้วก็เสียเต็มไปสองคู่ก็ถือว่ายังอยู่ในแดนบวกกันอยู่นะครับ วิเคราะห์บอลวันพฤหัสที่ สิบสอง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกลาลีกาสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างเรอัล โซเซียดาดครับเจอกับคาดิชนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเรอาเล่อารีนานะครับจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเรอัล โซเซียดาดอยู่อันดับที่หกแข่งไปแล้วสามสิบห้านัดชนะสิบห้าเสมอสิบเอ็ดแพ้ไปเก้าเกมยิงได้สามสิบสี่เสียไปสามสิบสี่ประตูมีอยู่ห้าสิบหกคะแนนครับ ส่วนฝั่งคาดิชนะครับอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด แข่งไปแล้ว สามสิบห้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ สิบสี่ แพ้ไป สิบสี่ เกม ยิงได้ สามสิบสาม เสียไป สี่สิบเจ็ด ประตูมีอยู่ สามสิบห้า คะแนนครับ ผลงาน head to head นะครับ ผลงานที่เคยเจอกัน เก้า นัดหลังสุดนะครับ เป็นฝั่งเรอัล โซเซียดาดเก็บชัยชนะไปได้ หก นัด แล้วก็เสมอกัน สาม นัด โดยที่ เก้า นัดหลังสุด คาดิชครับไม่เคยเอาชนะโซเซียดาดได้เลยนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่คาดิชครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเรอัล โซเซียดาดมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเรอัล โซเซียดาดรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ สี่ รายก็จะประกอบไปด้วยมิเกลโอยาซาบอล นาโชมอนติอัล กาลอสเฟรนันเดส และก็อันเดเบเรนเนเซียนะครับสองรายที่ติดโทษแบนก็จะมีโรบิน เรอนอร์แมนกับอเล็กซานเดอร์ไอซักนะครับซึ่งวันนี้คาดว่าเรอัล โซเซียดาดจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ตรงกลาง สาม คนนะครับ คาดว่าจะใช้มาตินซูเบเมนดี้ ดาวิดซิลวา และก็มิเกลเมริโนนะครับ สามแนวรุกครับ คาดว่าจะใช้ลาฟินยา อเล็กซานเดอร์ซอลอต แล้วก็อัตนันยานาไซ เล่นเป็น สาม แนวรุกในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งคาดิชนะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ สอง รายก็จะประกอบไปด้วยฟารีกับวอลลัสดัสฮาโลยานนะครับ โดยที่วันนี้คาดว่าคาดิชจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ คู่ตรงกลางนะครับจะใช้โคเซ่มารีเล่นคู่กับอเล็กซ์เฟร์นันเดสนะครับ คู่หน้าวันนี้ก็จะวางลูคัสเปเรสเล่นคู่กับศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างอันวาโลเนเกโดลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนต่างกันอย่างลิบลับนะครับ แต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยกลับกลายว่าเป็นฝั่งทีมเยือนอย่างคาดิชมีฟอร์มการเล่นที่ดูดีกว่านะครับเจ้าบ้านครับโซเซดัดฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะมา หนึ่งเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง เกม ซึ่งเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ โซเซดัดครับบุกไปแพ้ให้กับเลบันเต้มาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับผลประกอบการของฝั่งโซเซดัดจาก ห้า เกมที่ผ่านมานะครับก็ไม่น่าเชื่อว่าเรอัลโซเซดัดพาตีบวกอยู่ที่ หนึ่ง เกมนะครับนอกนั้น สี่ เกมหลังสุดโซเซดัดพาลบมาทั้ง สี่ เกมรวดเลยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านั้นนะครับส่วนคาดิชทีมเยือนครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมา สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่คาดิชครับเปิดบ้านเอาชนะเอลเช่ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับผลประกอบการของคาดิชจาก ห้า เกมที่ผ่านมาครับคาดิชพาตีบวกอยู่ที่ สาม เกม พาลบไป สอง เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดต่ออยู่ที่ หนึ่ง ลูกนะครับบางสำนักเนี่ยราคาไหลล่วงหน้าไปแล้วครึ่งควบลูกนะครับดังนั้นเรทราคาไหลลงแบบนี้ต้องมาเช็คกันหน่อยว่าทำไมถึงไหลลงนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับเรอัลโซเซดัดถึงแม้ว่าจะอยู่อันดับที่ หก แล้วก็ ยังลุ้นพื้นที่โซนยุโรปอยู่นะครับแต่ว่าในช่วงหลังครับเรอัล โซเซียดาดมีฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่เป็นอย่างมากนะครับผิดกับฝั่งคาดิซที่ผลงานกลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งจากห้าเกมหลังสุดคาดิซแพ้ไปเพียงแค่สองเกมเพียงเท่านั้นก็ต้องบอกว่าทีมที่รุ้นหนีตกชั้นอย่างคาดิซก็อย่างที่เรารู้กันนะครับมักจะมีพลังแฝงพลังฮึดเป็นพิเศษนะครับดังนั้นเกมนี้จากเรทที่เปิดมาหนึ่งลูกเนี่ยลึกๆแล้วผมยังเชื่อว่าด้วยฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะย่ำแย่ของเจ้าบ้านเกมนี้ดูทรงแล้วน่าจะไม่ชนะในบ้านนะครับดังนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่คาดิชมีลุ้นเซอร์ไพรส์เฉือนชนะฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่นี้ก็จะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เป็นคู่ระหว่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเจอกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่อันดับที่ห้าแข่งไปแล้วสามสิบห้านัดชนะสิบเก้าเสมอห้าแพ้ไปสิบเอ็ดเกมยิงได้หกสิบเสียไปสี่สิบประตูมีอยู่หกสิบสองคะแนนครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลอยู่อันดับที่สี่นะครับแข่งไปแล้วสามสิบห้านัดชนะยี่สิบเอ็ดเสมอสามแพ้ไปสิบเอ็ดเกมยิงได้ห้าสิบหกเสียไปสี่สิบสองประตูมีอยู่หกสิบหกคะแนนครับผลงาน head to head นะครับสิบนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันนะครับก็เป็นฝั่งสเปอร์ครับเก็บชัยชนะไปได้ห้านัด เสมอสองแล้วก็เป็นฝั่งอาร์เซนอลครับเก็บชัยชนะไปได้สามนัดครับเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันก็เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเป็นเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับ สิบเกมหลังสุดเป็นฝั่งไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ทำผลงานได้ดีกว่าอาร์เซนอลนะครับ ก็สำหรับคู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้นะครับคู่นี้ผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงกันในไลน์นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันนะครับ เรามากันที่คู่ที่สามนะครับปิดท้ายกันศึกลาลีก้าสเปนคู่ดึกสุดนะครับจะเป็นคู่ระหว่างราชันชุดขาวเรอัล มาดริดครับเจอกับไอข้างขาวเลบันเต้นะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับจะเตะกันในเวลาตีสองครึ่งนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนและก็สถานการณ์ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเรอัล มาดริด อยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสามสิบห้านัดชนะยี่สิบห้าเสมอหกแพ้ไปสี่เกมยิงได้เจ็ดสิบสามเสียไปสามสิบประตูมีอยู่แปดสิบเอ็ดคะแนนครับ ส่วนฝั่งเลบันเต้อยู่อันดับที่สิบเก้าแข่งไปแล้วสามสิบห้านัดชนะหกเสมอสิบเอ็ดแพ้ไปสิบแปดเกมยิงได้สี่สิบสี่เสียไปหกสิบเจ็ดประตูมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนครับ ซึ่งสถานการณ์ของทั้งสองทีมนี้ก็แตกต่างกันอย่างสุดขั้วนะครับเรอัล มาดริดที่อยู่อันดับที่หนึ่งคว้าแชมป์ลาลีก้าสเปนฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนฝั่งเลบันเต้อยู่อันดับที่สิบเก้า ถามว่ายังมีโอกาสรอดตกชั้นไหมนะครับเลบันเต้เองก็ยังมีโอกาสที่จะรอดตกชั้นอยู่ถึงแม้โอกาสจะลิบหลีมากก็ตามนะครับเรามาดู head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับสิบนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้เคยเจอกันนะครับเป็นฝั่งเรอัล มาดริดเก็บชัยชนะไปได้สี่ครั้งเสมอกันสามครั้งแล้วก็เป็นฝั่งเลบันเต้ครับเก็บชัยชนะไปได้สามครั้งนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เลบันเต้ครับเปิดบ้านเสมอกับเรอัล มาดริดมาด้วยสกอร์สามประตูต่อสามนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเรอัล มาดริดภายใต้การคุมทีมของคาร์โล อันเชลตินะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยก็จะมีค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับก็ไล่จากผู้เล่นที่เป็นตัวหลักก่อนละกันนะครับก็จะมีทีบงกูตัวมาเซโล ดานี่เซบายอส อิสโก เกเรตเบล เอเดนอาซา นาโชเฟนเดส แล้วก็มิเกล กูเตเลสนะครับซึ่งวันนี้คาดว่า อันเชลติจะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยรวมแล้ว ผมคาดว่าเกมนี้อันเชลติน่าจะ rotation ขนาดใหญ่มากกว่านี้อีกนะครับเนื่องจากแชมป์ลีกมาดริดก็ได้ไปแล้วนะครับแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งที่มาดริดจะต้องเก็บผู้เล่นตัวหลักไว้เพื่อที่จะ ถนอมกับป้องกันไม่ให้ผู้เล่นตัวหลักมีการบาดเจ็บเพิ่มเติม โดยที่วันนี้อันเชลติวางกลางสามตัวก็จะเป็นโทนี่โคส คาเซมิโร่แล้วก็ลูก้าโมดิชนะครับสามแนวรุกครับวันนี้คาดว่าจะใช้วินิซิอุส จูเนียร์คาริมเบนเซม่าแล้วก็โรดิโก้นะครับส่วนฝั่งเลบันเต้นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่สามรายก็จะประกอบไปด้วยโรเบโตโซดาโดจอร์จเดฟูตอสแล้วก็แกรอตเกรกนะครับหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นโชดานมุตตาฟี่นะครับโดยที่วันนี้คาดว่าเลบันเต้จะมาในระบบ ห้า สาม สอง นะครับตรงกลางสามคนนะครับก็จะมีเนมันยาลาโดยาเปเปลูแล้วก็โคเซ่คัมปายานะครับคู่หน้าวันนี้นะครับจะใช้โคเซ่หลุยโมราเลสจับคู่กับดานิเอลโกเมสนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ทั้งผลงานบนตารางคะแนนและก็ฟอร์มการเล่นนะครับก็แตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับเจ้าบ้านเรอัล มาดริด ฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เรอัล มาดริดแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ผลประกอบการของเรอัล มาดริดจากห้าเกมที่ผ่านมาครับ ราชันชุดขาวพาตีบวกอยู่ที่สามเกมยกไปหนึ่งเกมแล้วก็พาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งเลบันเต้ฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เลบันเต้เปิดบ้านเอาชนะเรอัลโซเซดัดมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งผลประกอบการของเลบันเต้จากห้าเกมที่ผ่านมาเลบันเต้พาตีบวกอยู่ที่สี่เกมแล้วก็พาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านเรอัล มาดริดต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบสองนะครับแล้วก็ราคาบางสำนักเนี่ยจะเปิดหรือว่าไหลไปที่ลูกควบลูกครึ่งซึ่งถ้าเราวิเคราะห์จากการไหลของราคาเนี่ยผมมองว่าในเกมวันนี้เจ้าบ้านเรอัล มาดริดน่าจะ rotation ขนาดใหญ่นะครับเนื่องจากเกมในลีกเนี่ยไม่เน้นแล้วนะครับจะเน้นก็ส่งผู้เล่นลงมาเพื่อคงสภาพความฟิตไว้กับส่งบรรดาดาวรุ่งเพื่อให้โอกาสได้ทดลองฝีเท้านะครับดังนั้นจากเรทราคาที่ไหลแรงแบบนี้เชื่อว่าน่าจะมีผู้เล่นดาวรุ่งลงมากกว่านี้นะครับอย่างที่ทราบนะครับสถานการณ์ของทั้งสองทีมแตกต่างกันอย่างสุดขั้วนะครับเลบันเต้ก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเลบันเต้จะอยู่อันดับที่สิบเก้านะครับแต่ฟอร์มไม่ได้แย่ไปซะทีเดียวนะครับเนื่องจากสี่เกมหลังสุดเลบันเต้สามารถพาทำกำไรได้ถึงสี่เกมเลยนะนะครับแล้วก็ห้าเกมหลังสุดเลบันเต้แพ้ไปเพียงแค่สองเกมดังนั้นจากฟอร์มการเล่นแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาแล้วก็แรงจูงใจนะครับเชื่อว่าวันนี้ ถ้าเรอัล มาดริดจะชนะจริงๆนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เจ้าบ้านเรอัล มาดริดจะชนะไม่เกินเรทราคาที่ต่อรองเนื่องจากเลบันเต้ต้องดิ้นรนดิ้นแบบเฮือกสุดท้ายเพื่อที่จะต้องหนีรอดการตกชั้นให้ได้นะครับถึงแม้ว่าเลบันเต้เนี่ยจะมีโอกาสริบหรี่มากก็ตามอย่างที่บอกนะครับด้วยแรงจูงใจที่ต้องการหนีรอดตกชั้นมักจะมีพลังฮึดเป็นพิเศษนะครับดังนั้นคู่นี้เชื่อว่าถึงแม้เลบันเต้อาจจะไม่สามารถเก็บสามแต้มออกไปได้แต่ ลึกๆแล้วผมยังมองว่าเลบันเต้จะแพ้ไม่ขาดคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เลบันเต้ยันไหวฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสามคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับเรอัล โซเซียดาดกับคาดิซคู่นี้ผมลกลองไปที่คาดิซคู่ที่สองครับสเปอร์กับอาร์เซน่อลคู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับคู่ที่สามครับเรอัล มาดริดกับเลบันเต้คู่นี้ผมเลือกลองไปที่เลบันเต้ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ วี วี พี กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ